อิหร่านยึดเรือขนน้ำมันชนแล้วหนีหัวหมอร้องสหรัฐช่วยทำกร่างขู่ขาใหญ่อาหรับเจอสวนทรุดเข่าอ่อนทั้งลูกน้องลูกพี่จากที่สหรัฐอเมริกาพยายามเข้าไปสนับสนุนชาติต่างๆในการเปลี่ยนแปลงผู้นำรวมทั้งยูเครนที่ดำเนินการสู้รบกับกองทัพรัสเซียซึ่งมีรายงานถึงเป้าประสงค์ที่สำคัญที่คนทั่วโลกควรรู้และตระหนักถึงข้อเท็จจริงล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก Blockdit World Update ได้มีการออกมาโพสต์ข้อมูลที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับการชนแล้วหนีของเรือซึ่งมีอิหร่านกับสหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องว่าเส้นทางขนส่งเรือน้ำมันของโลกราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องผ่านช่องแคบเฮอร์มุสซึ่งมีพื้นที่แคบระหว่างอิหร่านและโอมานน่านน้ำทะเลสากลก็เปรียบคล้ายถนนสาธารณะช่องแคบนี้อิหร่านเป็นขาใหญ่ใครพิพาทกับอิหร่านจะเดือดร้อนไม่สิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมากรีซยึดเรือบรรทุกน้ำมันหนึ่งลำติดธงอิหร่านนอกชายฝั่งของตนจากนั้นปล้นน้ำมันขนถ่ายไปให้สหรัฐอิหร่านสวนกลับยึดเรือบรรทุกน้ำมันติดธงกรีซสองลำที่ผ่านช่องแคบนี้และจะยึดอีก สิบเจ็ด ลำที่ค้างอยู่ในทะเลแดงทำให้กรีซเข่าอ่อนรีบคืนเรือพร้อมกับหาน้ำมันบรรทุกคืนให้อิหร่านทุกหยดจึงยอมคืนเรือให้กรีซไม่ว่าเรือน้ำมันอิหร่านจะเดินทางไปที่ใดในโลกจะไม่มีใครกล้ายึดอังกฤษก็เจอดีดันไปยึดเรืออิหร่านในน่านน้ำอาณานิคมของตนอิหร่านสวนกลับดักยึดเรือน้ำมันอังกฤษที่ช่องแคบแห่งนี้จนเข่าอ่อนต้องยอมคืนเรือให้อิหร่านเช่นกันข้อบังคับการเดินเรือสากลที่ยึดถือปฏิบัติคือเมื่อเรือลำหนึ่งเกิดอุบัติเหตุชนกับเรือลำอื่นจะต้องทำการหยุดไม่หลบหนีถ้าลูกเรือที่ถูกชนบาดเจ็บจะต้องช่วยรักษาพยาบาลและจัดหายาที่เหมาะสมและเพียงพอแก่ลูกเรือหมู่เกาะมาร์แชลสถานะเป็นรัฐปกครองตนเองยกเว้นด้านการทหารและความมั่นคงที่อยู่ภายใต้อำนาจของสหรัฐมีเรือบรรทุกน้ำมันดิบลำหนึ่งคือซูเอซแม็กซึ่งเช่าเหมาลำโดยบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่เชฟรอนสหรัฐจอดเทียบท่าในคูเวตกรมประชาสัมพันธ์กองทัพอิหร่านระบุว่าศูนย์ความมั่นคงทางทะเลระหว่างประเทศของอิหร่านได้มีการรับแจ้งจากเรือประมงอิหร่านว่าถูกเรือต่างชาติชนแล้วหนีในอ่าวเปอร์เซียศาลอิหร่านจึงออกคำสั่งยึดเรือต่างชาติดังกล่าวกองทัพเรืออิหร่านสั่งเรือลาดตระเวนบายันดอไปยังท่าเรือชาวบาฮาทางตอนใต้ของอิหร่านพบกับเรือบรรทุกน้ำมันดิบซูเอซแม็กหมู่เกาะมาร์แชลพยายามที่จะหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุโดยละเมิดกฎหมายและข้อบังคับระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงเพราะเรือประมงอิหร่านพังเสียหายลูกเรือได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทกและอีกสองคนยังสูญหายเรือที่ชนไม่ยอมรักษาพยาบาลและจัดหายาที่เหมาะสมและเพียงพอแก่ลูกเรือที่บาดเจ็บกองทัพเรืออิหร่านจึงสกัดกั้นและยึดเรือหมู่เกาะมาชาวดังกล่าวในทะเลโอมานแล้วควบคุมเรือดังกล่าวไปยังน่านน้ำของอิหร่านตามกฎเดินเรือสากลเรือลำดังกล่าวได้มีการโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือระหว่างการถูกยึดไปยังกองทัพเรือสหรัฐซึ่งมีกองเรือที่ห้าอยู่ในบาเรนจึงแถลง หวีดร้องให้กองทัพเรืออิหร่านปล่อยเพื่อนเราทันที สหรัฐอ้างว่าการที่อิหร่านคุกคามเรืออย่างต่อเนื่องและแทรกแซงสิทธิการเดินเรือในน่านน้ำของภูมิภาคเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงทางทะเลและเศรษฐกิจโลก เพราะช่วงสองปีที่ผ่านมาอิหร่านยึดเรือพาณิชย์อย่างน้อยห้าลำ แต่ทางการอิหร่านไม่สนเพราะเรือต่างชาติแม้จะเดินเรือน่านน้ำสากล แต่เรือใหญ่บรรทุกน้ำมันประมาทขับชนเรือประมงอิหร่านเสียหายลูกเรือบาดเจ็บจากนั้นพยายามหนีศาลอิหร่านจึงออกคำสั่งยึดเรือต่างชาติเพื่อให้มาเจรจาค่าเสียหายกับเจ้าของเรือและเยียวยาลูกเรือตามข้อบังคับการเดินเรือสากลที่ยึดถือปฏิบัติ